สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้นะคะ แล้วก็แนวโน้มเป็นอย่างไร ในช่วงแรกนะคะ ก็จะเป็นสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ มีคนให้นึกถึงนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายก็จะเป็นของคนโสดนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ขอดูหน่อยว่าเป็นยังไง โอ้ ไพ่สองถ้วยขึ้นมาเลยนะคะ นกรู้สึกว่าคุณกำลังจะมีความรักที่ดีนะคะ หรือว่ามีการเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเนาะ ในเรื่องของความรัก คนรักจะแคร์คุณมากขึ้น เข้าหาคุณมากขึ้นนะคะ จะใส่ใจ จะดูแลนะคะ แม้ว่าเขาจะยุ่ง เขาจะติดงานอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีเวลาให้คุณนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ชัดเจนก็ได้อ่า ช่วงนี้พลังงานเป็นยังไง ไพ่แปดถ้วยขอขยายค่ะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะยังไม่ได้คาดหวังหรือว่ายังเป็นความรู้สึกที่แบบว่าไม่ได้คาดหวังในความสัมพันธ์ก็จริง แต่ความสัมพันธ์มันดีอะค่ะ มันมีความสม่ำเสมอ มีความเข้าอกเข้าใจกันอย่างเช่นนะคะ ถ้าคนคนนี้ต้องไปทำงานนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ต้องห่างไกลกันเนี่ยนะคะ นกมองว่าก็จะมีความรู้สึกเข้าใจกัน คือมีความรัก ความเข้าอกเข้าใจกันเกิดขึ้นนะนะคะ มีการรอ มีการอดทนนะคะ ขอดูซิเป็นยังไงพลังงานความรักของคุณ คุณเกี่ยวข้องกับคนไกลชาวต่างชาติได้นะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาด้านการเดินทางนะคะ เป็นธาตุลมได้นะ เมถุนตุลกุมนะคะ ชาววันจันทร์ก็ได้ ชาววันพุธนะคะ คือนกมองว่าจะคุยกันมากขึ้น จะแสดงออกความรักที่มีต่อกันมากขึ้นนะคะ แล้วเป็นความรู้สึกที่มีความหนักแน่นแล้วก็มั่นคง แม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะยังชัดเจนหรือเปล่า ยังไม่ชัดเจนก็ได้นะ บางท่านบางคนมีโอกาสที่เขาตัดสินใจที่จะเลือกคุณ หรือคุณก็ตัดสินใจที่จะเลือกคนคนนี้แล้วนะคะ เหมือนกับว่าใจตรงกัน นะคะ ขึ้นไพ่ King of Swords เนี่ย การตัดสินใจอย่างแน่วแน่อย่างแน่ชัดแล้วนะคะว่า โอเค ฉันจะคบคนคนนี้ ฉันสนใจคนคนนี้ อะไรประมาณนี้ค่ะ นะ ก็มองว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณอยากที่จะปกป้องแล้วก็รักษาความสัมพันธ์นี้นะคะ มีพลังงานชาววันเสาร์ขึ้นมาเนาะ เป็นความรู้สึกที่ มีความหลงไหล มีความปรารถนาซึ่งกันและกันมากๆในช่วงนี้นะคะ พลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้เนาะ เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ชนะใจกันและกันแล้วนะคะ หรือว่าอยากที่จะสู้กับอุปสรรคนะคะ ฟันฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม อืม อันนี้ในกรณีที่ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ บางคนยังไม่ชัดเจนมีโอกาสได้ชัดเจนนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขานะ ความรู้สึกของคนคนนี้ที่มีต่อชาวราศีตุลค่ะ ขึ้นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ไพ่ The Moon นะคะ พลังงานชาวราศีมีนนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาไม่อยากที่จะให้คุณห่างไปจากเขา หรือไม่อยากให้คุณแบบ ถอยห่างออกไปจากชีวิตเขาประมาณนี้ คือเขาอะรู้สึกกับคุณนะ คือความรู้สึกในใจเขาอะมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกที่ กลัวนะคะ ที่จะสูญเสียชาวราศีตุลไป นกมองว่าอะไรก็ตามที่เขารู้สึกไม่แน่ใจไม่ชัดเจนนะคะ ก่อนหน้านี้หรือว่าเป็นเป็นความกลัวที่อยู่ในใจเขาอะค่ะที่ผ่านมา ในเวลานี้เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็แน่ใจแล้วนะคะว่าคุณคือคนที่ใช่ คือเขาได้ตื่นรู้หรือว่าเขาได้คำตอบเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะเนี่ยบางคนน่ะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะคนคนนี้อาจจะคิดมากคิดเยอะนะคะหรือว่าแช่ความสัมพันธ์นี้ไว้นะ เขาอาจจะมีความไม่เอ่อไม่มั่นใจบางอย่างนะคะ เกี่ยวเนื่องจากอดีตของเขาความกลัวต่างๆนะคะหรือว่า เขามีตัวเลือกเขามีคนเข้ามา ที่จะแบบ คือมีคนต้องการเขาเยอะก็ได้นะคะก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้นะคะเหมือนถึงเวลาแล้วที่เขาจะแบบวางมือหรือว่าเขาจะ จบนะคะกับความสัมพันธ์อื่นๆนะคะปล่อยความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ไปแล้วก็ เปิดใจให้กับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขา เขามีการตื่นรู้นะคะ เขาได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาต้องการคุณอะซึ่งเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกนะไพ่สี่เหรียญนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกของเขาเอาไว้ แต่ตอนนี้ค่ะนะ หลังจากนี้คือเขาจะเปิดเผย เปิดเผยแบบชัดเจนนะคะ บอกความรู้สึก ของเขาเนี่ยให้คุณได้รับรู้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ขอดู action ของเขาหน่อยนะคะ สิบถ้วย เจ็ดเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วย โอ้ action ของเขาอย่างที่นกบอกเลยว่าคนคนนี้ เขาพร้อมมากๆที่จะเปิดรับคุณเข้าไปในชีวิตของเขานะคะ คุณนอกจากที่เขาจะเปิดเผยความรู้สึกของเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะเปิดรับคุณนะคะ เขาจะ action ในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น คุณจะเห็นถึง ความพยายาม ความมุ่งมั่น ความตั้งใจนะคะ ที่ ที่เขาอยากจะทำเพื่อคุณนะ นะ โอ้ยไพ่ The Sun รักที่ใช่นะคะ เขาจะชัดเจนกับคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่ สำคัญที่สุดในชีวิตเขา แล้วก็ เป็นเหมือนแสงสว่าง เป็นความสุข ในชีวิตเขา เขาก็อยากที่จะทำให้คุณมีความสุขเหมือนกันนะคะ เขาอยากที่จะ มีคุณนะคะ อยู่ในชีวิต อยู่เคียงข้างเขาประมาณนี้เลย ไพ่หนึ่งถ้วยอ่ะ เป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกที่เขาอยากจะมอบให้คุณนะคะ ก็คือ อยากบอกรักนะคะ อยากสื่อสารความรู้สึกของเขาให้คุณได้รู้นะคะ แล้วก็เป็น ความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ความรักที่จริงใจที่เขาอยากจะ มอบให้กับคุณนะ ขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญก็ เป็นช่วงเวลาที่เขาจะดูแลแล้วก็ใส่ใจความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ action ของเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ แสดงออกแบบชัดเจนมากๆนะ Temperance นะคะ ก็เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็คือความรักของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ สายใยรักของคุณก็จะ แข็งแรงมากขึ้นนะคะ ผูกพันกันมากขึ้น หรือเป็นการเดินทางมาเจอกันก็ได้นะคะ สำหรับบางคนที่อยู่ห่างไกลกันนะ ได้เดินทางมาเจอกันนะคะ ใช้เวลาดีๆร่วมกัน เป็นการโยกย้ายที่อยู่อาศัย โยกย้ายงานเพื่อที่จะ ได้มาอยู่ใกล้กันมากขึ้นก็ได้นะคะ การปรับตัว อ่า โทษทีค่ะ การปรับตัวนะคะ หรือนะคะ ไพ่ของการ สานต่อความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ เป็นไพ่ของความหวังนะคะ ความหวังที่มีร่วมกันนะ โอเค มาดูนะคะ ไพ่สรุปประมาณไหนนะคะ สำหรับความรักของ ชาวราศีตุล นกว่าพลังงานค่อนข้างดีนะคะ สำหรับเดือนนี้ แปดเหรียญ เออ โทษทีค่ะ แปดดาบนะคะทุกคน แล้วก็ หนึ่งไม้ อืม ถ้าคุณเจอกับคนที่เขาแบบ เนี่ย เขามีกำแพง เขาปิดกั้น เขากลัวในเรื่องของความรักเนี่ย คนคนนี้ จะทุ่มเท ใส่ใจคุณมากขึ้น คุณจะเห็น สิ่งที่เขา ทำเพื่อคุณมากขึ้นน่ะ ไม่ง่ายเลยนะคะ เพื่อนๆที่เขาแบบคนที่มีกำแพงขนาดเนี้ย มีความกลัวในใจขนาดเนี้ย อย่างที่บอกอาจจะเป็นอดีตหรือความรักหรือเรื่องในวัยเด็กของเขาก็ได้นะคะ ที่ทำให้เขาต้องกลัวขนาดนี้นะ ไม่ง่ายเลยนะที่เขาจะแบบ กล้า ที่จะรักได้ ซึ่งเขาก็ทำให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ ไพ่หนึ่งคทาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เขาจะคว้าโอกาสนี้ เขาจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ไป คุณเป็นความหวัง คุณเป็น โอกาสใหม่ๆนะคะ ที่เขาอยากจะเริ่มนะคะ สานความสัมพันธ์นี้ บางท่านบางคนเริ่มจากการเป็นคนคุย เริ่มจากความเป็นเพื่อน เจอกันผ่านออนไลน์ ผ่านสังคม ผ่านสถานที่ที่มีเครื่องดื่ม งานเลี้ยง งานสังสรรค์ได้นะคะ ผ่านกลุ่มเพื่อนก็ได้ นกรู้สึกว่าความรักครั้งนี้คุณกำลังจะทำให้เขาอะ กล้าที่จะ ยอมรับความรู้สึกของตัวเองนะคะ กล้าที่จะเปิดใจกับคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวราศีตุล นี่ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็นการที่แบบ ยังไงเขาก็ไปต่อกับคุณนะคะ เขาตัดสินใจแล้วที่จะ ลงเรือลำเดียวกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะ คนคนนี้เขาเริ่มออกมาจาก ความกลัวในอดีตของเขาได้แล้ว หรือเขาอะก็อยากที่จะไปต่อในความรักครั้งนี้แหละนะคะ คุณเป็นรักแรกพบนะคะ คุณคือคนของใจ เป็นคนที่เขาอยากที่จะเปิดใจให้นะคะ คุณทำให้ เอ่อความรักในใจเขาเนี่ย เบ่งบานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนดอกไม้พวกนี้นะ คือแบบ ตอนนี้คือเขาตกหลุมรักเพื่อนๆของเราไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะ คนโสด ชาวราศีตุลคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของคุณ ชาวราศีตุล คนโสดเป็นอย่างไรนะคะ หนึ่งดาบ ไพ่หกถ้วยนะคะ สามถ้วย นกว่ามีคนอยากที่จะ เข้าหาคุณนะ พิชิตใจคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนใหม่ๆก็ได้ หรือเป็นคนเก่าในอดีตชาติของคุณก็ได้ คนเก่าๆในชีวิตของคุณนะ คนในอดีตชาตินะคะ คนเก่าๆในชีวิตของคุณ เพื่อนเก่า ความสัมพันธ์เก่าก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าคุณไม่มีคนเก่าก็คนในอดีตชาตินั่นแหละนะคะ คือจะมีคนอยากจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณค่ะนะ คนคนนี้เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารโลกออนไลน์ได้นะ เป็นคนทางไกลชาวต่างประเทศได้นะคะ เนี่ยอยู่ในแถบที่หนาวเย็นนะคะ มีหิมะอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาอาจจะอยู่ใกล้กับเอ่อ ทะเลนะคะ แม่น้ำ สถานที่ที่เป็นธรรมชาติ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ สังคมเพื่อน เนี่ย สถานที่ที่เป็นธรรมชาติก็ได้ จะได้เจออะ ไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ห้าเหรียญคืออะไรคะ คือคนคนนี้อยากเข้ามา support คุณนะ ชาวราศีตุลคนโสด นกมองว่าเขาอยากพิชิตใจคุณ แล้วเขาค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนนะ คือเข้ามาเนี่ยอยากดูแล อยากเข้ามาในชีวิตคุณ คือมีแต่พลังงานของความห่วงใยนะคะ การอยากดูแล อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณน่ะ ไพ่ King of Cups นะคะ คนที่อบอุ่น คนที่มีเสน่ห์ คนที่ใจดีนะคะ พูดจาดี มีเสน่ห์ เขาอยากดูแล อยาก support คุณนะ จะมีการ support คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก หรือว่าในเรื่องของการเงินก็ได้เนาะ ขอดูนะคะ ไพ่ The Moon คืออะไรคะ คุณมีความกังวลหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะไม่แน่ใจว่าเขามีครอบครัวไหมนะคะ หรือคุณไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งเป็นไปได้นะ ขึ้นไพ่สิบถ้วย ขอเช็คนิดนึงว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าโสดเนี่ยนกบอกเลยว่าคนคนนี้ค่อนข้าง จริงจังในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขึ้นไพ่เจ็ดถ้วยนะ คุณอาจจะไม่แน่ใจนะคะว่า เอ๊ะ คนคนนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ เราอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าเขาดูแบบ เป็นคนที่พร้อมอะนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็ฉลาดมากๆ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เอ่อ พูดชัดเจน การกระทำชัดเจนนะคะ คุณอาจจะแบบว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นไปได้ไหม แต่เขาจะทำนะคะ เขาจะทำให้คุณเห็นว่ามันเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารนะคะ การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะแบบเข้ากับคุณได้นะคะ ปรับตัวเนาะ แล้วก็การเดินทางมาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นการโยกย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายงาน เพื่อที่จะมาอยู่ใกล้คุณนะคะ นะ เพราะฉะนั้นคนโสดในช่วงนี้นกมองว่าคุณมีโอกาสได้เจอคนที่เขาแบบ อยากจะจริงจังกับคุณ อยากจะเข้ามาดูแลคุณ อยากอยู่ในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ ถ้าคุณต้องการเขานะ แต่ในกรณีที่เขาไม่โสดเนี่ย เอ่อ เขาอาจจะแบบไม่สามารถที่จะ พัฒนากับคุณได้นะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ แต่ถ้าโสดเนี่ยบอกเลยว่าเป็นพลังงานที่ดี พื้นไพ่เดทนะคะ เป็นพลังงานของราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ พ่อม่ายแม่ม่ายชาวต่างชาติก็ได้ คนที่เคยมีอดีต นะคะ เขาอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรในเรื่องของความรักแล้ว แต่เขามาเจอคุณ เขาอาจจะรู้สึก มีความเมตตา มีความเอ็นดู มีความผูกพันกับคุณนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นอดีตชาติของคุณนะ มีความเป็นเนื้อคู่ได้นะคะ นะ เขาถึงรู้สึกผูกพันกับคุณน่ะ เขาจะเข้าหาคุณค่ะ คนคนนี้นะ คุณไป กระตุ้นนะคะ ไปปลุกความรู้สึกของเขาที่เขาอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรักแล้วก็ได้ แต่คุณอะไปทำนะคะ ไปทำให้เขาเนี่ย ตัดสินใจที่จะเริ่มใหม่ในความรัก กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ ก็จะมีพลังงานของชาวธนูนะคะ กรกฎพิจิกมีนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ก็คนคนนี้แหละนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นธาตุราศีอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเกิดพลังงานนี้ตรงกับคุณ นั่นก็เป็นของคุณนั่นเองนะคะ นะ ประมาณนี้ ถ้าถามว่าเป็นคนเก่าได้ไหม ก็ได้นะ อย่างที่นกบอกไปเลยว่า ถ้าคุณมีคนเก่าๆ คนคนนี้ก็อาจจะอยากที่จะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็เพื่อที่จะแบบ กลับมาพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ น่ารักน่ารักนะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะ Super Thanks ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็เพื่อนๆที่โอนเงินมาให้นะคะ เอ่อ หลังไมค์เนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับค่าขนมนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นพลังงานของคุณเองนะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้ค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ มีสุขภาพที่ดีค่ะทุกคนนะ เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ